หน้าฝนนี้เขียวขจีจริงๆเนาะพี่น้องนี่ครับ เป็นสีแหวเป็นสีเขียวครับ โอ้โหหน้าฝนนี้ เป็นสีเขียวพวกต้นไม้กงไม้ก็ สดชื่นครับลมเย็นครับ อันนี้ก็เป็นตึกสูงใหญ่โตเป็นพวกโรงแรมเป็นพวกคอนโดนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ตรงหน้าก็เป็นห้างเอ็มคอเทียนะครับ โอ้โห มาครั้งใดก็ สดใสงดงามรุ่งเรืองครับ นี่ครับ ดันเตอร์ยางเต็มครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นก็มาเที่ยวย่านนี้ครับ ย่านนี้ก็คือย่านพร้อมพงษ์นะครับทุกคน ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยววันนี้บอนัสก็จะขอพาทุกคน มาเที่ยวมาชมมาอัปเดตเนาะถึงแม้ว่าจะมามองเก่าครับ แต่ก็วันเวลาใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเดือนสิงหาคมเนาะ เดี๋ยวจะขอพาพี่น้องย้างจากมองนี้ครับไปพูดครับไปทางห้างเอ่อเอ็มสเฟียนะครับ แต่ด้านซ้ายมือผมก็เป็นห้างเอ็มโพเรียมครับ นะครับเอ็มโพเรียมย่านพร้อมพงษ์นะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมครับ แต่บอนัสชอบตรงหน้านี้จริงๆครับตรงหน้านี้ครับพี่น้องครับ ตรงหน้านี้ก็เป็นสวนเบญจสิรินะครับ พวกกกไม้ต้นไม้ก็เป็นสีแหวเป็นสีเขียวครับ ไปแล้วครับ บี ที เอส นะครับนี่ บี ที เอส ปลายทางเคหะครับ การไปการมาง่ายเนาะก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ชอบมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น บี ที เอส นะครับ บอนัสชอบจริงๆตึกตรงหน้านะครับเป็นแบบเอ่อปลายแหลมๆสามเหลี่ยมนะครับ ปะตอนนี้เราลงไป ดันเตอร์เนาะแล้วก็ย่างไปทางเอ็มโซเฟียครับ ตอนนี้ห้างเมืองไทยหลายห้างก็จะ ตกแต่งประดับเป็นรูปธงชาติไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มี เหตุการณ์เนาะเหตุการณ์ระหว่างกับข้างบ้านนะครับ คนไทยก็ร่วมแรงร่วมใจกันครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็น บี ที เอส นะครับทุกคนนี่ครับ ไปหมอชิดปลายทางเคหะครับไป เราลงไปด้านล่างกันส่วนมากย่านนี้ส่วนมาก เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เป็นเอ่อ คนญี่ปุ่นนะครับ ชอบมาอยู่ย่านนี้มากนะครับคนญี่ปุ่นครับ โดยเฉพาะซอยสุขุมวิท เซาซี่ครับนะครับตรงหน้าก็เป็นซอยเซาซี่ครับ ซอยนั้น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ชอบอยู่กันมากครับและก็มีร้านกาแฟชื่อดังก็คือตึก เดวิดนะครับร้านกาแฟสตาร์บัคตึกเดวิดนะครับซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่นะครับ ไป เราไปทางเอ็มสเฟียร์กันดีกว่านะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติย่างเต็มครับ เบื้องหน้าตาเพิ่นส่วนมากเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ รวมทั้งฝรั่งส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับออกมาแล้วถ้าทางออกหนึ่งก็จะไปห้าง เอ็มโคเทียนะครับ เดือนสิงหาคมนี้ก็ยังไม่ได้ตกแต่งเป็นธีมใหม่เนาะตรงหน้านี้ครับตรงหน้านี้ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ เอ็มคอเทียนะครับ ปะเข้าไปทาง เอ็มสเฟียร์ นี่อันนี้อะไรเอ่ย ขายชุดไทยเนาะด้านนี้ขายชุดไทยครับ ขายชุดไทยนะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ ด้านล่างเป็นผ้าไทยเนาะนี่ครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้าง เอ็มโพเรียม ตรงนี้ก็มี สาม เอ็ม นะครับมี เอ็มโพเรียม เอ็มโคเทีย แล้วก็ เอ็มสเฟียร์ครับ เป็นห้างหรูห้างดังนะครับที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ ชอบมานะครับ การไปกันมาง่ายเนาะเพราะว่า อยู่ใกล้ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับลงมาปุ๊บก็เจอเลยนะครับ ไปเราเดินไป ขาไปจะขอพาเดินด้านบนนะครับขากลับจะขอพาเดินด้านล่างนะครับ ในต้นเดือนสิงหาคมนี่ครับ มารอบนี้ต้นไม้เขียวจริงๆครับ เขียวขจีเลยนะครับทุกคนนี่ครับ บ่าวนัดมาเดือนก่อนเนาะเดือนกรกฎายังไม่เขียวเท่านี้นะครับแต่มาเดือนสิงหาคมนี้ป๊าด เขียวอึมลืมครับทุกคนนี่ครับนี่ มุมนี้น่ามาถ่ายรูปมากนะครับมุมนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับด้านซ้ายมือก็ไหลสายไฟนะครับด้านซ้ายมือครับ เป็นทางเท้าสร้างใหม่ครับด้านขวามือก็เป็นต้นไม้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับ ด้านพูนก็เป็นเอ็มสเฟียร์ครับ ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินเต็มครับ ตอนนี้ก็ ปาไป สิบเก้าล้านกว่าคนเนาะ ยอดสะสมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับเป็นพี่น้องมุสลิมครับ เป็นชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีนี่ครับ ที่ฟังเสียงเขาดิ <laughs> ไม่ใช่คนไทยนะครับ นี่ครับ มาจาก บี ที เอส พร้อมพงษ์แล้วก็จะย่างไปห้างเอ็มสเฟียร์ไปหากินข้าวเนาะในช่วงบ่ายๆครับ เห็นแล้วก็ซึ้งเจอซึ้งใจครับที่เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ เยอะจริงๆนะครับเยอะกว่าคนไทยนะครับเบื้องแล้วเยอะกว่าคนไทย สมก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะนี่ครับ เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวครับ แต่ถ้าเป็นกรุ๊ปทัวร์จากเมืองจีนก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนมากคนจีนก็จะมากันเองนะครับ
七月二十九日至二零二五年八月二十八日，
นี่ครับ อันนี้ก็ เป็นตัวญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ
精选商品最高可享百分之七十折扣，
เป็นตัวญี่ปุ่น สุขุมวิทนี่ครับสุขุมวิทนี่พี่น้อง
特别优惠每周五、周六和周日，
สุขุมวิท
M 卡会员及商业信用卡用户购满指定金额
<laughs> ด้านเทิงเป็นตัวไทย ด้านเตอร์เป็นตัวภาษาอังกฤษครับแล้วก็มี
可获得高达九千四百泰铢的现金返还。
รถเมล์ครับตู้ไปรษณีย์ครับนี่ครับ งามเนาะ
更多惊喜，
นี่ครับ
每周一至周日
ก็เป็นอาร์ตนะครับ
M 卡会员。
เป็นรูปอาร์ตเนาะนี่ครับเอามาตกแต่งเอามาประดับ โอ้โห สวยๆเลยครับ สุดยอดไอเดียครับเมืองไทยครับ โอ้โหมารอบนี้เป็นอีกแบบหนึ่งมาเดือนก่อนก็ตกแต่งธีม Pride เนาะ Pride Month นะครับแต่มารอบนี้ก็ เป็นอีกแบบนะครับสวยๆนี่ครับพี่น้องต้นไม้ครับสองฝากฝั่งด้านเทิงก็เป็น บี ที เอส นะครับ ด้านเตอร์ เป็นสกายวอล์กที่สวยงามครับ
还可享受高达百分之八十的现金返还。
นี่ครับด้านนี้ก็เป็นรูปนะครับ
每天都两位特别的人献上他的惊喜，欢迎莅临。
สุดยอดไอเดียจริงๆ
二零二五年七月二十五日至二零二五年八月二十八日。
โอ้โห แค่เข้ามา ยืนชมวิวนี่ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ยแค่เรามายืนชมวิวก็มีความสุขนะครับเพราะว่า ตรงนี้ลมลื่นลมเย็นครับไม่ร้อนนะครับตรงนี้ แค่มายืนชมวิวก็มีความสุขนะครับ นี่ครับ เป็นรูปภาพนะครับ อันนี้ เอเป็นภาพวาดหรือว่า เป็นอะไรเอ่ยนี่ครับ จะว่าภาพวาดก็น่าจะไม่ใช่น่าจะ ใช้กราฟิกในการทำเนาะแต่ไม่มั่นใจนะครับนี่ครับ สุขุมวิท District M District ครับ ด้านนี้ก็เป็นสวนเบญจสิริ อุทยานเบญจสิรินะครับทุกคนตรงนี้ก็มาออกกำลังกายได้เด้อครับในช่วงค่ำยามแลงครับนี่ครับ บางคนก็มานั่งพักผ่อนมานอนอ่านหนังสือครับนี่ครับ โอ้โห ร่มรื่นจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ กรุงเทพมหานครนี่ครับ นี่ครับเป็นทางเท้าเนาะเป็นทางเท้าที่ไร้สายไฟทางเท้าสร้างใหม่นะครับ เราเดินต่อ เราไปถึงเอ็มสเฟียร์นะครับ แต่บอนัสชอบ รูปภาพนี้จริงๆนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคนไทยเด้อที่อเมริกาเนาะ เพิ่นกา ลดภาษีเฮอเมืองไทยเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นภาษีนำเข้าอเมริกา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ มีผลตั้งแต่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นด้านซ้ายด้านขวาด้านตรงหน้าของบารานี่เต็มๆครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวย่านพร้อมพงษ์มาเที่ยวห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ ย่านนี้บอนัสก็ชอบมานะครับเพราะว่าการเดินทางง่ายครับไปมาสะดวกและก็ มาหมองนี้เราก็สามารถเที่ยวได้สามห้างครับ นี่ครับ ที่เดินตรงหน้านี้ เป็นสาวญี่ปุ่นเป็นคนจีนเป็นฝรั่งนะครับ แต่ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังไม่มี festival อะไรเนาะ นอกจากงานวันแม่ครับ วันแม่แห่งชาติก็สิบสองสิงหาคมนะครับ แต่เดือนสิงหาคมนี้ในกรุงเทพมหานครก็ยังไม่มี festival สำคัญนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็มาแล้วสิบเก้าล้านกว่าคนนะครับ รายได้จากการท่องเที่ยวก็ แตะไปที่เกือบเก้าแสนล้านแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นรูปภาพที่งดงามมากครับทุกคน เดี๋ยวเราถ่ายรูปมุมนี้ก่อนเนาะนี่ครับ M Wonder นะครับ M Wonder โอ้โห สวยจริงๆนี้ตอนบ่ายโมงเศษๆนะครับก็สวยงามนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ เพิ่นก็ขึ้นป้ายเนาะสิบสองสิงหาคมครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ หรือว่าวันแม่แห่งชาตินะครับ ไปเราเดินต่อครับทุกคน บอนัสก็ไม่อยากแพนกล้องตรงๆนะครับเพราะว่าเกรงใจเนาะเกรงใจนักท่องเที่ยวครับ บางครั้งถ่ายคลิปก็กลัวไป ติดใบหน้านะครับ ติดใบหน้านักท่องเที่ยวแต่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวบางครั้งก็คงหลบยากนะครับ แต่ก็หวังว่าทางพี่น้องคนไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคงเข้าใจเนาะ ช่องของบนัสก็ถ่ายคลิปเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำให้ใครเสียหายนะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ นี่ครับ แต่บนัสชอบต้นไม้นี่จริงๆครับร่มรื่นสุดๆนะครับทุกคนนี่ครับ เขียวเขียวครับ นี่ครับ ก็ขอยกให้ตรงนี้เป็นสกายวอล์กที่สวยงามและร่มรื่นที่สุด ของเมืองไทยเลยนะครับ ถือว่าเป็นต้นแบบเนาะถือว่าเป็นต้นแบบนะครับนี่ครับ เขียวอึมลืมครับ ถ้าบ้านบนัสสีเขียวกับห้องว่าสีแหวครับสีแหวหรือว่าสีเขียวครับครับอันนี้ก็เป็นซอยสุขุมวิทสามสิบสามครับ โอ้โหในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยครับ ว้าว มาครั้งใดก็มีความสุขนะครับทุกคนนี่ครับ นักท่องเที่ยวครับ บางคนกับย้างนันเตอร์บางคนกับย้างทางเทิงครับ ทางสกายวอล์กนะครับ นี่ครับ เราเข้าไปที่ เอ็มสเปซแล้วก็ลงด้านล่างแล้วก็เดินกลับคืนครับ โอ้โหเย็นใจจ่อยครับ ด้านในตกแต่งธีมใหม่หรือยังเดือนสิงหาคมนะครับ มาชมแป๊บนะครับแต่ก็ไม่ขอเข้าไปไกลนะครับเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังกินข้าวครับเกรงใจ <laughs> เกรงใจเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็กำลังกินข้าวแต่ก็ไม่ขอแผนกล้องเข้าไปนะครับเกรงใจครับนี่ครับ โอ้โหนี่อันนี้ เป็นอะไรเอ่ยนี่เอออ๋ออันนี้เป็นน้องแมวนี่เป็นน้องแมว เป็นน้องแคทนะครับ น่ารักจริงๆเป็นน้องแมว เมียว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 นะครับ <laughs> เป็นน้องแมวน้อย <laughs> โอ้โห น่ารักจริงๆเป็นน้องแมว <laughs> ป้าตอนนี้เราลงไปด้านเตอร์เนาะ ลงไปด้านล่างนะครับ ซึ่งมาเดือนก่อนด้านล่างนี่ก็จะตกแต่งเป็นธีม Pride Pride Month นะครับ แต่มารอบนี้ก็รื้อออกแล้วครับก็ไม่มีอะไรก็ เป็นพื้นเปล่าๆ สงสัยจะ เตรียมงานใหม่เนาะสงสัยจะเตรียม festival ใหม่นะครับ นี่ เป็นทางเท้าที่สวยงามนะครับทุกคน ตรงไปด้านหน้าก็จะเป็นอโศกนะครับตรงไปด้านหน้า จะเป็นอโศก หวังว่าคงพูดถูกคงบอกถูกเนาะเพราะว่าเคยมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าบอนัสพูดผิดนะครับ แต่รอบนี้คงถูกเนาะตรงไปจะเป็นอโศกครับพร้อมพงษ์แล้วก็อโศกแล้วก็ หน้าหน้าบอกครับ <laughs> โอ้ยเนาะ มาถ่ายคลิปบ่อยครับแต่ก็ลืมครับ <laughs> นี่ครับนักท่องเที่ยวยางเต็มครับ เบิดกับยางมาจากอโศกครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องงามงามครับ เอ็มสเฟียร์ครับ ด้านพุ้นก็เป็นแยกสวัสดีครับเป็นแยกสวัสดีนะครับ เอาเป็นว่าเรามาถึงแค่นี้เนาะคงไม่เดินไปถึงอโศกนะครับเพราะว่าคงไม่ไหวครับ มันร้อนแดดกลัวดำ <laughs> คนถ่ายคลิปนี่ก็กลัวดำนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่หล่อ <laughs> แต่ก็กลัวดำเด้อ <laughs> นี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบเดินมากครับชอบอย่างก็ถือว่า เป็นการออกกำลังกายเนาะอย่างเช่นบอลนัดกา อย่างหรือว่าเดินวันหนึ่งก็หลายกิโลนะครับเดินถ่ายคลิปนะครับ เหงื่อไหลใครย้อยครับกว่าจะได้เงินกว่าจะได้แต่ละคลิปเนาะนี่ครับอันนี้ก็เป็นแยกสวัสดีชื่อก็พอพอครับแยกสวัสดีใครเนาะ ช่างตั้งเนาะ โอ้โหนี่ครับเต็มไปด้วยโรงแรม ร่มรื่นจริงๆปะเราขึ้นมาด้านนี้กันแล้วก็ ขอเดินด้านล่างแล้วก็ไปทาง บี ที เอส นะครับ แต่ก่อนเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคมนี้ก็ จะเป็นพื้นเล่นโบเป็นพื้นสีรุ้งครับ แต่มาเดือนสิงหาคมนี้ก็ รื้อออกไปแล้วเนาะนี่ครับ ด้านในไม่ขอเข้าไปนะครับด้านใน ก็มี เอฟ ซี หลายคนเนาะที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนาะเพิ่นก็บอกว่าจากไปเมืองไทยไปหลายยี่สิบปีครับ ก็ อาศัยดูจากคลิปของบ่าวนัดของบ่าวศูนย์ของบ่าวซาตีนะครับ เพิ่นก็ดีเจอเพิ่นว่า เมืองไทยกรุงเทพมหานครก็เปลี่ยนไปมากนะครับ ต่างกับยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ เข้ามารับชมเนาะ เอฟ ซี จากญี่ปุ่นอเมริกา เยอรมันอิตาลีนะครับ ทุกที่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แต่ก็อย่ามาหาสาระนะครับ ไม่มีสาระให้จริงๆนะครับ รวมทั้งก็เป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ <laughs> ปะวันนี้เราไปทางเอ่อ บี ที เอส เนาะ นี่ครับ ด้านเทิงก็เขียวเขียว เป็นสีแหว วันนี้ร้อนจริงๆวันนี้ ขอแซงก่อนนะครับขอแซง ขอแซงสาวญี่ปุ่นก่อน <laughs> นี่ครับพี่น้องต้นไม้ก็เขียวขจีนะครับโอ้โหนี่ครับ ไม่เกินสิบปีถึงยี่สิบปีข้างหน้านี้กรุงเทพมหานครจะเป็นเมืองแห่งป่าอย่างแน่นอน เป็นเมืองป่าไม้อย่างแน่นอนนะครับนี่ครับ ทุกพื้นที่ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้นะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวร่มรื่นสุดๆนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนี่มุมนี้พี่น้องนะครับ มุมนี้ครับ อุทยานเบญจสิรินะครับ ก็มีพื้นที่ประมาณเซาเกาไหลครับแต่ก่อนก็ เป็นพื้นที่ของเอ่อกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ และก็ต่อมาก็นำมาสร้างสวนเนาะ นี่ครับสวยๆวันนี้ไม่เปิดน้ำพุวันนี้ เป็นพื้นที่สีเขียวกลางกรุงนะครับกลางกรุง โอ้โหมุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนนี่ครับ ป๊าดนี่ครับมุมนี้ ดอกไม้ก็เริ่มออกดอกครับ วันนี้ไม่เปิดน้ำพุเนาะในตอนบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ไม่เปิดน้ำพุ ย่างไปย่างมากับมือพี่น้องเอ้ย <laughs> เหนื่อยจริงๆนะครับแต่ก็มีความสุขนะครับเพราะว่าใจรักใจชอบเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อวันนี้จะเพียงแค่พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมเนาะ ความร่มรื่นความรุ่งเรืองครับของกรุงเทพมหานครในช่วง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันที่ สิบสอง สิงหาก็จะเป็นวันแม่แห่งชาติก็ ต้องขอ ถวายพระพรเนาะขอให้ องค์พระพันปีทรงพระเจริญนะครับเป็นมิ่งขวัญของคนไทยทั้งชาติและก็ต้องขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่เนาะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ของบดัสก็มีความสุขความเจริญเด้อ ร่างกายแข็งแรงเนาะเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับ ส่วนแม่ของบดัสก็ได้จากไปแล้วครับก็เหลือแต่คุณพ่อเนาะ ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวเนาะ เป็นลูกเป็นหลานของคุณแม่ เอฟ ซี นะครับ โอเคแล้วพี่น้องคลิปนี้กาต้องขอขอบเจอเด้อที่เขามารับส้มครับทาผู้เลอสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อสุขสันต์วันแม่นะครับสุขสันต์วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้สำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย